ทำไมเขาเดินเร็วจัง
พี่ก็ว่ากันนะเขา
AI ปะ
AI <laughs> ป่ะเนี่ย มันคิดบ้างไหมเนี่ยฮะ
สวัสดีครับทุกคน
น้องนัดกับผมเนี่ยก็จะมา เถียงกันเรื่องหมากรุกแบบนี้ประจำนะครับผมดูนัดเล่นนัดดูผมเล่นบ้างก็เถียงกันอย่างเงี้ยฮะ มันดีนะครับวันนี้เนี่ยก็เลยถือโอกาสเป็นฤกษ์งามยามดีไม่ได้เดินไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โห โหเอ้
<laughs> จะเล่นอะไรจะเล่นเบี้ยสูงเหรอจ๊ะไม่เอา
ย ไม่ ม้ามังกร
จะเล่นม้ามังกร
เออ
โอ้โหอย่างกับพี่เล่นเป็นได้นัด เดี๋ยวต้องตบเรือตัวนี้ก่อนเนี่ยโคนเขาฟรีด้านหลังนะเขาเดินม้ามังกรสลับเนี่ย
เอา
เอ้ยอย่างเงี้ยเราเดินได้แล้ว เอ้ยเมื่อกี้ทำไมไม่กินเบี้ยเนี่ย
เออ รีบไปไหนอ่ะ
เอาตื่นเต้นไงตื่นเต้นรู้จักไหม แต่เมื่อกี้กินเบี้ยก็ได้แค่เป็นต่อเบี้ยนอกเบี้ยในนะ
อ่า จะเอาอะดิ
เอาเหรอ
เออ
แต้มนี้เราเดินอะไรดีนะเอ้ยตัวนี้พี่สนใจตัวนี้3เบี้ย พอเขาแทงริมแทงตัวนี้ไม่ได้เนี่ยเราก็เดินปั๊บเข้าไปอย่างงี้ ได้เบี้ยสูงกลางกระดานนะจ๊ะ ต้องกินผ่าก่อนตัวนี้พี่ว่าต้องเป็นตัวนี้กินตัวนี้ก่อน อร่อย อร่อย โอ้โหรีบหลบทันทีเลยครับมาโถ ทำไมท่านถึงได้ รีบหลบอะไรขนาดนั้น ไปแยงไหมแยง เล่นเบี้ยคู่ริมไหมแยงแยง
เออ
<laughs> ไปแยงแยงด่วนคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกก็หมากรุกไทยเป็นงี้แหละเราก็เบี้ยคู่ริมไว้ก่อน คิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกบอกคู่ริมนะ น้องคู่ริมช่วยเราได้สม่ำเสมอ กินพัวเอาไปฮะนี่จังหวะนี้เราได้เขาเรียกอะไรนะเบี้ยสูง หน้าม้าป่ะ เดี๋ยวเราแทงเบี้ย ยันเม็ดตรงกลางกระดานไปเลย พี่ว่าแต้มเนี้ยสวยเนี่ยตัวนี้ โอเค แต่เขาแทงลงมาแล้วก็โคนกิน2นะน่าจะเล่นได้ เฮ้ยอย่างนี้นี่มัน เอาดีครับใช่ไหมนัด
อืม
โคนเม็ดพี่น้องกันไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่คนละจังหวะแล้ว <laughs> อะไรวะจะบอกว่า อะไรวะทรงเนี้ย ต้องพูดว่า เบี้ยคว่ำมันเก่งกว่าเม็ดไงเราก็เลยกินเข้าไปนะครับแล้วเราเตรียมตัวที่มาทำลายตรงกลางด้วยผมคิดว่าเป็นแต้มที่ดี ฝั่งตรงข้ามนี่เกือบ 1,500 นะ ไม่เขาเดินอะไรแปลกๆเดินแปลกแล้วนัดเนาะ
เก่ง เดินดีเดินดี
แต่แต้มเนี้ยพี่ว่าเขาต้องทิมเบี้ยไล่มาพี่ก่อน <laughs> เขากำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเดินตัวนี้ดีไหมอะไรเงี้ยเขากำลังลังเลอยู่ น่ะ พี่ว่าแล้วแค่มันเห็นไหม มันไม่ต้องถึงพี่ริวก็ได้เนี่ยนี่พี่ฆราวาสก็ได้
แพ้
เอ๋วะ <laughs> ไม่นัดพูดแบบนั้นนะฮะไม่นัดแอใส่พี่อ่ะเฮ้ยพี่เสียใจอะเนี่ย
โอ้โหโดนมันตียับ
เอ้านี่เขาเรียกว่าโดนเขาโดนดำตีอ่ะเนี่ยว่าไปเรื่อย
เออ เนี่ยเดี๋ยวก็แพ้แล้วเนี่ย
มันตำราไหนวะนัด <laughs> ฮะเนี่ยก็เนี่ยต่อโคนเนี่ยเอาอะไรอีกถ้าเขาไม่บ้าจี้เดินโคนต่อเม็ดนะ
ทำไมเขาเดินเร็วจัง
ก็พี่ก็ว่ากันนะเขา
AI ปะ
AI <laughs> ป่ะ มันคิดบ้างไหมเนี่ยฮะ กินดิ เอาเดินมาให้เป็นภาระอีกโถ่
กินทำไมมันไม่เอาขุนขึ้นเฉยๆเลยแก
ไม่ก็กินไปเผื่อเขาลูกฟลุกนะลูกฟลุก
เออสมควรแล้วแหละ
เฮ้ย
เออเรียบร้อย
เอาแล้ว <laughs> เอาแล้ว
ก็ตะกี้แทนที่แม่งจะขึ้นขุนมันเรือยืดแล้วค่อยยืดต่อเออ เยี่ยมเยี่ยม
ก็ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝันนะนัด
ไม่ได้เลย
ยกขุนปิดไงเดี๋ยวเอาเรือปิดเนี่ยโดนม้าลุกเข้าไปดี <laughs> ไม่ใช่จริงๆจริงๆไม่น่ากินเบี้ยเนาะใช่ไหมถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วอย่างในนัดพูดอะพี่ขอโทษพี่ขอโทษมีเม็ดมันได้อะไรวะเนี่ยฮะนัดเฮ้ยมัน
เออ ไม่ได้เลยเลย อะไรวะเนี่
มีเหมือนไม่มีอะนัดมีเม็ดไปเพื่ออะไรวะนัดนะคนเรามีเม็ด
ย
คนเราจะมีเม็ดไปเพื่ออะไร
มันจะโดนเรือ พี่จะโดนเรือต่อยละ
เออพี่รู้พี่รู้
ถ้าตอบม้ามันจะยกม้าตีพี่
ยกม้าต่อไม่ได้ยกม้าต่อเข้าม้ากินเอาขุนกินเขาเข้าม้าตี <laughs> คือแบบเสียม้าไปใช่เรื่องอ่ะนัดแบบอย่าหาทำอ่ะอะไรแบบเนี้ย
ก็ไม่ได้บอกให้ต่อม้า
ต่อเรืออยู่แล้วนี่เอาโดนลุกไปแล้ว
ยังไงพี่ก็โดนม้าตีอยู่ดี
ก็เดินขุนขึ้นดิเนี่ย
พี่จะเดินอะไรพี่ก็โดน
easy แต้มเนี้ย
มันก็คล้องม้ามาอีกตัวหนึ่ง
เอาฟังพี่นะนี่คือแต้ม easy
<laughs>
เฮ้ยนี่มันเพลเควะเนี่ยเฮ้ยนี่เราเล่นเพลเคจริงวะเนี่ยนัด มัน
กินก่อน
มันเดินอะไร แปลกแหวกแนวใช่ไหมมัน เหล่าใดเนี่ยมันเหล่าใดเนี่ยที่ไหนเนี่ย เฮ้ยท่านเป็นคนที่ไหนเนี่ย
คนที่ไหนพวกท่าน
อืม
ยกม้าจับอ่ะ รอให้เขาเอาเรือไปผูก เขาเบี้ยตัวนี้เขาเป็นจุดอ่อนอ่ะ แหมปะโถเอ้ยนัดอ้าวแล้วช่วงนี้นัดทำอะไรอยู่
อ่านหนังสือ
อ๋อหนังสือสอบแต่วันนี้ก็มีเวลาว่างมาจอยกัน
อ่า เสร็จละ
เสร็จแล้ว
อืม
โอเคดีแล้วดีแล้วเด็กเด็กก็อ่านหนังสืออย่างเงี้ยดีแล้ว
จริงอ่ะ
อืมถูกแล้ว
เมื่อไหร่พี่จะอ่านหนังสือบ้างอะ
โอ้พี่เออเดี๋ยวพี่ก็อ่าน <laughs> สักแป๊บ
มันจะเอามากันทำไมวะ
เอาแล้วไม่เขาไม่เอากันแล้วไปเดินตัวไหนเขาก็ต้องเปิดโอกาสให้เราตีบ้างดิ เขาจะตีอยู่คนเดียวไม่ได้นัดหมากรุกไทย <laughs> เปิดโอกาสให้เราบ้าง เอาม้าไปแล้วนะ โอ
แล้วก็โดนมัน้หวดปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปัง
ไม่ เป็นไปไม่ได้พี่บอกเลย ยาก เกมนี้ยาก คือแบบ
อืมเห็นมาหลายตาแล้ว ไหลไป เดินอะไรไป
ก็นี่ไงนักเนี่ยแต้มแข่งนะแต้มแข่ง
เฮ้อ
แต่พี่ว่าต้องเรือยึดกลางก่อนวะแต้มเนี้ย การต่อม้าก่อนการ
เออยึดดิยึดเลย
ยึดเลยมันต้องการต่อม้าก่อนเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาเอาเรือออกซ้ายไม่ได้ไงเราเดินคมๆหน่อย
ไปเลย
ไหนๆก็เดินแบบบ้าๆบอๆ
กูจะเปลี่ยน
ถูกแล้ว เดินมันดีๆหน่อยนั่น ครูบาอาจารย์ได้ไม่ร้องไห้กับสิ่งนี้ เอาพี่ก็ถูกแล้วพี่เป็นคนแคร์ครูบาอาจารย์ไง
อืม
<laughs> ไม่เหมือนนัดหรอก
ดีละดีละ
ตอนเรียนก็โดด
ดีละ
เขาสอนอะไรก็ไม่ฟังเขาอะไรนะสอนซ้ายเอ้ยนัดจะออกขวา <laughs> ขุนเลินห้าวๆหน่อยนี่ <laughs> คิดเห็นว่าไงครับท่านกุนซือนัดการเดินขุนไปจังหวะนี้นี่
ดีดีดี
ใช่ไหมใช่ไหมพี่ก็มองว่าเฮ้ยมันส่วนหนึ่งมันใช้ได้นะ <laughs> ไม่รู้จะเดินอะไรแล้วจริงๆสารภาพตามตรงจะเดินอะไรวะ <laughs> มองดูก็รู้นะว่าม้าเขาหลุดออกแผงหลังได้แต่หลุดไปก็เท่านั้นไงมันก็ไม่ได้อะไรไง ม้าเขาหลุดไปเนี่ยม้าเดินลงมาข้างล่างเสร็จเราก็สบายแล้วเราก็รวบปากแล้ว <sniffs> อร่อยละ แล้วแบบถอยม้าจับโคนแล้วมาไปจริงใจจริงก็อยากยื้อ
เนี่ย
ให้มันโดนโคนตีบั้งเข้าไปแล้วก็กินเบี้ยโดนม้าตีไปอีกบั้งหนึ่ง มันมองมันเป็นแต้มที่เรามองอนาคตแล้วมองไม่ค่อยเห็นอะไรแต่ก็รู้นะว่าตัวเองเป็นต่อได้กินเบี้ยฟรีก็คงดีแล้วมั้ง เฮ้ยอย่างงี้ม้าเขาตายเนี่ยใช่ไหม
อืม
ไม่น่ามีอะไรหลุดนะเนี่ยแต้มนี้ไม่น่ามีอะไรหลุดบอกเลย ม้าเขาหลุดมาแผงหลังเขาลุกไม่ได้ลุกเสร็จแล้วขุนเข้าไปบี้ม้าเขาตายม้าเขาถอยไม่ได้ แล้วช่วงนี้นัดดูไอ้นี่ยังมู่หลานเนี่ยดูมู่หลานปะ
ไม่ดูอ่ะขี้เกียจดูหนังอ่ะ
แล้วเทเน็ตดูไหม
เทเน็ตดูแล้ว
สนุกเนาะ
สนุกสนุก
พี่ก็ดูแล้วคุณผู้ชมที่ ดูเทเน็ตแล้วก็มารีวิวกันได้นะว่าคิดเห็นยังไงนะ ชอบเทคนิคการถ่ายทำมาก มัน โคตรล้ำแต่เราจะไม่ spoil นะคุณผู้ชมเอาไว้ว่ามันสนุกแล้วกันตรงใจฆราวาสผู้ใฝ่รู้ <laughs> เอาว่าเราช่องหมากรุกมันเป็นช่อง spoil หนังได้ไงว่าไปเรื่อย
ทำไมเขาเดินให้กินฟรีเรื่อย
โอ้ก็เรื่องปกตินักหมากรุกไทย กินไปเลยดีไหมเนี่ย กินม้าไปเลยฟรีแล้ว
ทำไมอ่ะ
เอาไปเดินตัวไหนจะเอาเบี้ยถอยลงมากินงี้
อืมก็เออ มีค่าเท่ากันแหละ
ก็กินก็ เอาฝั่งตรงข้ามยอมแพ้ไปแล้วสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆอย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคน
ไม่เอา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 
เฮ้ยเอาดิ
เฮ้ยไม่เอา <laughs> โห
เอ้ยมันเป็นฟรีอะไรวะเนี่ยเอ้ยเอา
ก็บอกว่าไม่เอาไม่เอาโอ้
เอ้ย โอ้โห
พี่เป็นผมยอมแล้วไม่น่าด้านเล่นแล้วเนี่ย โอ้โห อยู่ดีก็เอาเรือไปแลกโคนสุดยอดไปเลย
เอาเก่งไง
อืม
หมากได้เปรียบ <laughs>